ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ก็ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำได้เลยนะครับ ก็ส่วนเว็บขุดเดี๋ยวผมขอทำให้ถึงยอดขุดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมา แนะนำเพื่อนๆให้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำ เว็บนี้เลยนะครับ CMC Faucet นะครับ ก็จะเป็นบอทนะครับ เป็นบอทเคลมเหรียญเข้ากระเป๋า Express Crypto นะครับ ก็วิธีการสมัครก็เหมือนที่ผมเคยสอนไปเลยนะครับ ก็กด คัดลอกลิงก์กระเป๋า Express Crypto เราไปเลยนะครับ นี่นะครับ Copy ตรงนี้แล้วเราก็มาวางตรงนี้นะครับ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ reCAPTCHA ตรงนี้ไป1ครั้งนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็กดตรงสีม่วงๆเลยนะครับ โอเคก็เข้าสู่ระบบสำเร็จ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคหน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็สมัครมาครั้งแรกพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ ผมก็จะมีอยู่0 MCM Token นะครับ ก็วิธีการทำก็จะมีเหรียญให้เราเลือกทำอยู่ หลายเหรียญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ETC LTC TRX นะครับ แล้วก็ Dogecoin DGB Dash RDD นะครับ แล้วก็ EXS นะครับ แล้วก็ EXG นะครับ แล้วก็ BCN นะครับ แล้วก็ ADA นะครับ ก็นี่นะครับ มี USDT ก็มีนะครับ แล้วก็ Zcash ก็มีนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ZSync ก็มีนะครับ ZEC นะครับ แล้วก็ XRP XMR อะไรประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการทำงานนะครับ เพื่อนๆก็มาตรงคำว่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ผมขีดไว้ให้เพื่อนๆเลยนะครับ ก็มาที่คำว่า short link ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวก short link เพื่อนๆก็ดูโฆษณาได้นะครับ 24 PTC ก็จะขึ้นให้แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ ก็มาดูที่คำว่า short link อันแรกเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นบอทเคลมเข้ากระเป๋า Express Crypto ทุกๆ1นาทีนะครับ โอเคเราก็มาหาตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราทำ short link 1ครั้งเราก็จะได้อยู่ที่ 3,550 MCM Token นะครับ ก็กดที่คำว่าเยี่ยมชมได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็รอหน้าเขาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคก็พอโหลดเสร็จนะครับ แล้วก็กด recaptcha ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอ recaptcha ปุ๊บเราก็กดคลิกตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยนะครับ ก็นี่นะครับก็รอเวลา ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณไม่กี่วินาทีครับ ก็ตอนนี้เหลือ1แล้วก็กด get link ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็รอเขาดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนี่ก็มาถึงหน้านี้นะครับ แล้วก็ recaptcha อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ recaptcha ไปอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคพอเรา recaptcha นะครับ เขาบอกให้เราหารถแท็กเตอร์นะครับ แล้วก็คลิกไปเลยนะครับ รูปรถแท็กเตอร์ พอเสร็จปุ๊บเราก็กดยืนยันตรงนี้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็กดคลิกตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็รอหน้าเขาดาวน์โหลด ก็รอเวลาอีกประมาณ7วินาทีนะครับ ก็รอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ใกล้จะครบแล้วนะครับ นี่นะครับเหลืออีก2 1 พอครบปุ๊บแล้วกด get link ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคก็รอหน้าเว็บเขาดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็กด get link ตรงนี้ ก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็รอเขาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคกำลังโหลด Faucet นะครับ โอเคผมก็ได้มาอยู่ที่ 3,550 MCM token นะครับ นี่นะครับก็รอเวลาอีก1วันเหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆจะมาทำเพื่อนๆก็กดเยี่ยมชมตรงนี้ไปได้เลยนะครับ โอเคสักครู่หนึ่งนะครับ พอเรากลับมาปั๊บ เดี๋ยวผมขอรีหน้าเว็บสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคผมก็มีอยู่ 3,550 นะครับ ก็เรามาดูอันนี้ อันนี้เพิ่มได้ไหมคูณ 10อันนี้เพิ่มคูณ 10 ได้นะครับ ทุกๆ 60 วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เลือกเป็นคูณ อย่างสมมุติว่าผมเลือกเป็นคูณ 10 เพื่อนๆจะเลือกเป็นคูณอะไรก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 60 วินาทีทุกอันนะครับ ก็ถ้าเป็นคูณ 10 ก็อาจจะใช้เยอะนิดนึงก็ อย่างกับเราจะเลือกไปเหรียญอะไรนะครับ เพื่อนๆแนะนำก็เลือกได้ประมาณ 5 เหรียญนะครับ หรือเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่ขอเลือกทั้งหมด ผมก็ขอเป็น TRX นะครับ แล้วก็ Dogecoin แล้วก็ อะไรอีกดี เป็น LTC แล้วกันนะครับ ผมขอเลือก 3 เพื่อนๆจะเลือกหมดเลยก็ได้นะครับ ก็ผมขอเลือกแค่ 3 ก็จะอยู่เวลาจะอยู่ได้แค่ 1 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่เรามี 3,550 MC Token นะครับ ก็จะอยู่ได้แค่ 1 ชั่วโมง 11 นาทีนะครับ ก็เราก็กดเปิด Faucet ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนี่นะครับ ความสำเร็จกำลังสร้าง ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ของผมก็จะมีอยู่ 3 เหรียญ มี Dogecoin TRX LTC นะครับ ก็เขาบอกว่า boost ที่เลือกก็คือ 10 เท่านะครับ จ่ายทุกๆ 60 วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรารอ 1 นาทีนะครับ เดี๋ยวเหรียญก็ จะส่งเข้ากระเป๋าเราอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเหรียญส่งเข้ากระเป๋าตอนครบ 1 นาทีนะครับ โอเคก็ครบ 1 นาทีนะครับ เหรียญก็ส่งเข้ากระเป๋าเราอัตโนมัติเลยนะครับ Express Crypto ของคุณแล้วส่งไปยังบัญชีของเราแล้วนะครับ ก็ 10 Satoshi LTC ถูกส่งไปแล้วก็ 5,850 TRX Satoshi TRX นะครับ ก็เข้า Express ไปแล้วนะครับ 1,990 Dogecoin นะครับ ถูกส่งไปยัง Express Crypto ของคุณแล้วนะครับ ก็กลับไปที่ Express Crypto นะครับ พอกลับมาเราก็รีไป 1 ครั้งนะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ โอเคนี่ของผมก็มาแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ MCM ก็เข้าแล้วนะครับ 10 Satoshi LTC แล้วก็ 5,850 TRX นะครับ แล้วก็ 1,990 Satoshi Dogecoin นะครับ ก็เข้าแล้วทุกๆ 1 นาทีนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆคนที่ไม่มีเวลานั่งเคลมนะครับ ก็จะเป็นบอทได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เหรียญเขาก็จะส่งให้เราทุกๆ 1 นาทีเลยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะส่งให้เราเรื่อยๆ ตามจำนวนเหรียญนี้นะครับ เขาก็จะส่งให้เราเรื่อยๆเลยทุกๆ 10 นาที เอ้ยทุกๆ 1 นาทีต้องขอโทษทีนะครับ ทุกๆ 1 นาทีก็เขาจะส่งให้เราเลยตรงนี้เหรียญตรงนี้เราก็จะโดนหักไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ผมก็ใช้ boost เป็น 10 เท่า เพื่อนๆจะเลือกเป็นกี่เท่าก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ทุกๆ 1 นาทีเขาก็จะส่งเข้ากระเป๋าเราอัตโนมัตินะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าครบ 1 นาทีหรือยังเมื่อกี้ นี่นะครับ เขาก็จะส่งให้เรามาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเคลมถ้าเพื่อนๆปล่อยบอทบ่อยๆ เวลกระเป๋าเราก็จะขึ้นนะครับ ของผมก็เวลอยู่ที่ 147 แล้วนะครับ ก็เวลก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ ก็เคลมปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับ โอเคนี่เขาก็โหลดแล้วนะครับ เหรียญก็น่าจะส่งไปยังกระเป๋าแล้วนะครับ นี่นะครับ ถูกส่งไปยัง 10 Satoshi LTC ถูกส่งไปยัง Express Crypto ของคุณแล้วนะครับ ก็จำนวนเหรียญก็อาจจะได้น้อยนิดนึงนะครับ แต่ทุกๆ1นาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี โทเค็นตรงนี้เยอะๆนะครับ ก็ วันหนึ่งเพื่อนๆก็น่าจะได้เยอะนะครับ โอเคก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ก็เว็บนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ